หยุดทุกสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ซักคุณคิดว่าคุณเห็นนวัตกรรมแล้วหรือยัง คิดใหม่ซะเพราะ ElonMusk เพิ่งเปิดตัวบ้านเล็ก Tesla ราคา ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์ ซึ่งทำให้เหล่ามหาเศรษฐีอสังหาริมทรัพย์ตื่นตระหนก จากคำพูดของเขาเองนั่นคือสิ่งที่จำเป็นต้องเกิดขึ้น เพื่อให้มนุษยชาติมีอนาคตที่สดใสในอวกาศ ดังนั้นเราจึงต้องการผลักดันเรื่องนี้ต่อไป ผมคิดว่ากุญแจสำคัญของอนาคตนั้น คือการสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ ได้เออนั่นคือเหตุผลที่เราทุ่มเทอย่างหนัก ในเรื่องการนำกลับมาใช้ใหม่ และผมคิดว่ามันจะเป็นการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นมาก และผมคิดว่ามันจะออกมาดีจริงๆ แต่บ้านหลังเล็กๆนี้ไม่ได้แค่นำวิสัยทัศน์ เรื่องการนำกลับมาใช้ใหม่ของเขามาใช้เท่านั้น มันกำลังทำลายกฎทุกข้อที่เราคิดว่ามีอยู่เรากำลังพูดถึงระบบน้ำที่ท้าทายหลักฟิสิกส์และโซลูชันพลังงานที่ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ล้วนๆ เทคโนโลยีภายในสิ่งนี้ล้ำหน้ามาก จนวิศวกรกำลังตั้งคำถามกับความเป็นจริง พร้อมหรือยังที่จะค้นพบความก้าวหน้าอันน่าทึ่ง สมัครสมาชิกที่นี่และเปิดเสียงกระดิ่งของเรา เพราะอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ จะทำให้คุณทึ่งกับความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ระบบ Tesla Flow ของ Tesla จะเปลี่ยนบ้านเล็กๆของคุณให้กลายเป็นระบบนิเวศที่ไม่ต้องพึ่งพาน้ำ ซึ่งเทียบเท่ากับโรงบำบัดน้ำเสียของเทศบาลได้อย่างไร คงไม่มีใครคาดเดาได้ว่า Tesla จะทำอะไรกับระบบการจัดการน้ำนี้ความก้าวหน้าครั้งสำคัญของ Tesla ในด้านการจัดการน้ำสำหรับที่อยู่อาศัย Tesla Flow สองพันยี่สิบห้า นำเสนอก้าวกระโดดทางควอนตัมในการดำรงชีวิตอย่างยั่งยืน ด้วยเทคโนโลยีการกรองระดับทหาร ระบบนี้ใช้กระบวนการกรองที่ซับซ้อน เจ็ด ขั้นตอน ซึ่งรวมถึงเมมเบรนแบบออสโมซิส ย้อนกลับขนาด หนึ่ง ไมครอน เมื่อเทียบกับระบบโฟโตแคทาไลซิสควอนตัมดอทขนาด หนึ่ง ไมครอน มาตรฐานอุตสาหกรรม และระบบฆ่าเชื้อด้วยรังสี ยู วี ซี ขั้นสูงที่ความยาวคลื่น สองร้อยห้าสิบสี่ นาโนเมตร ความยาวคลื่นที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการยับยั้งการทำงานของจุลินทรีย์ ส่งผลให้มีประสิทธิภาพการกรองน้ำสูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ซึ่งสูงกว่ามาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ และ เอ็น ซี ห้าสิบแปด และเทียบเท่ากับระดับความบริสุทธิ์ของโรงงานผลิตเซมิคอนดักเตอร์ระบบกักเก็บน้ำฝน ใช้ระบบกักเก็บน้ำฝนอัจฉริยะที่เป็นกรรมสิทธิ์ของ Tesla ซึ่งประกอบด้วยรางน้ำที่ทำความสะอาดตัวเองได้และระบบเปลี่ยนทิศทางน้ำอัตโนมัติ First Flush Diverter ที่จะระบายน้ำฝน เริ่มต้น ศูนย์จุดศูนย์สอง แกลลอนต่อตารางฟุตของพื้นที่หลังคาโดยอัตโนมัติ เพื่อให้มั่นใจได้ถึงคุณภาพน้ำที่ดีที่สุด ด้วยขนาดหลังคาเฉลี่ย สี่ร้อย ตารางฟุต ระบบนี้สามารถกักเก็บน้ำฝนได้มากถึง ศูนย์จุดหกสอง แกลลอนต่อตารางฟุตในช่วงที่มีฝนตกหนัก หนึ่ง นิ้ว หรือคิดเป็นประมาณ สองร้อยสี่สิบแปด แกลลอนต่อปริมาณน้ำฝนที่ตกหนัก ถังเก็บน้ำใต้ดินขนาด ห้าร้อย แกลลอนแบบบูรณาการผลิตจากวัสดุคอมโพสิต เกรดอากาศยาน ช่วยรักษาอุณหภูมิน้ำให้คงที่ ห้าสิบห้า องศาฟาเรนไฮต์ บวกหรือลบสององศาฟาเรนไฮต์ พร้อมป้องกันการเจริญเติบโตของสาหร่าย ด้วยการบำบัดด้วยแสง ระบบรีไซเคิลน้ำเทาสร้างมาตรฐานใหม่ ให้กับอุตสาหกรรม ด้วยอัตราการรีไซเคิล เก้าสิบแปดจุดห้า ซึ่งสูงกว่าประสิทธิภาพของ BlueTech ที่ เจ็ดสิบ และ Eco Water ที่ หกสิบห้า อย่างมาก ระบบนี้ใช้อัลกอริทึมการเรียนรู้ของเครื่องของ Tesla เพื่อปรับพารามิเตอร์การกรองโดยอิงจากข้อมูลคุณภาพน้ำแบบเรียลไทม์ จากเซ็นเซอร์ หกสิบสี่ ตัวที่สุ่มตัวอย่างที่ความถี่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์ซึ่งทำให้สามารถผลิตน้ำได้มากถึง สองร้อย แกลลอนต่อวัน โดยใช้พลังงานเพียง ศูนย์จุดสาม กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อน้ำ หนึ่งร้อย แกลลอน ซึ่งน้อยกว่าระบบทั่วไปถึง สี่สิบห้า น้ำบริสุทธิ์นี้ทำให้มีปริมาณของแข็งที่ละลายน้ำได้ทั้งหมดต่ำกว่า ห้าสิบ ส่วนในล้านส่วนอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเทียบกับน้ำขวดที่อยู่ในช่วง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย ส่วนในล้านส่วนในแง่ของผลกระทบทางเศรษฐกิจประสิทธิภาพของระบบนี้ช่วยประหยัดได้อย่างน่าทึ่ง ในขณะที่บ้านทั่วไปในพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำอาจต้องเผชิญค่าใช้จ่าย หนึ่งร้อย ห้าสิบถึงสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนแต่เจ้าของบ้านขนาดเล็กของ Tesla มักมีค่าใช้จ่ายต่ำกว่า ห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปี ซึ่งคิดเป็นอัตราค่าน้ำที่คาดการไว้ว่าจะสูงขึ้น ห้าจุดแปด ต่อปี คิดเป็นมูลค่าที่อาจประหยัดได้ สี่หมื่นห้าพัน ถึง หกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ การออกแบบแบบแยกส่วนของระบบช่วยให้สามารถเปลี่ยนชิ้นส่วนได้ง่ายทุก เจ็ดถึงสิบ ปี โดยมีต้นทุนการบำรุงรักษาเฉลี่ยเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อปี ซึ่งต่ำกว่าระบบกรองน้ำทั้งบ้านของคู่แข่งถึง แปดสิบ ในช่วงที่ไฟฟ้าดับเป็นเวลานาน หรือเกิดภาวะภัยแล้ง Tesla Flow สามารถรักษาระดับน้ำ ให้อยู่ได้เองโดยสมบูรณ์นานถึง ยี่สิบห้า วัน โดยสมมติว่ามีรูปแบบการใช้น้ำเฉลี่ย สี่สิบ แกลลอนต่อวันสำหรับครัวเรือน ที่มีสมาชิกสองคนคุณเชื่อไหมว่าสิ่งที่ได้ยินมา ระบบน้ำประปาภายในบ้านที่ทำความสะอาด ด้วยความแม่นยำระดับห้องปฏิบัติการเซมิคอนดักเตอร์ช่วยลดค่าใช้จ่ายจากเกือบ สองร้อย ดอลลาร์ต่อเดือนเหลือเพียงไม่ถึง ห้า ดอลลาร์ และยังช่วยให้คุณอยู่ได้เองโดยสมบูรณ์นานถึง ยี่สิบห้า วันในช่วงภัยแล้ง ซึ่งฟังดูแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่คำถามสำคัญสำหรับคุณคือคุณจะไว้วางใจระบบน้ำที่เรียนรู้ด้วยเครื่องจักรในการจัดการสิ่งจำเป็นอย่างน้ำดื่มของครอบครัวคุณหรือไม่ ลองเขียนคำว่า Tesla ลงในคอมเมนต์ตอนนี้ดูสิถ้าคุณคิดว่า Tesla ได้ทำสิ่งที่น่าเหลือเชื่อให้กับชีวิตในอนาคตของคุณระบบพลังงานอันล้ำสมัยของ Tesla ทำให้บ้านหลังเล็กนี้มีประสิทธิภาพมากกว่าบ้านทั่วไปถึง สี่ร้อย ได้อย่างไร ก่อนที่เราจะไปผมอยากถามคำถามคุณสักข้อหนึ่ง คุณจะยอมแลกบ้านหลังปัจจุบันของคุณกับบ้านเล็ก Tesla ไหม หากมันหมายความว่าไม่ต้องจ่ายค่าไฟหรือค่าน้ำ แสดงความคิดเห็นหนึ่งสำหรับใช่สองสำหรับไม่เหตุผลของคุณคืออะไร เพราะบ้านเล็ก Tesla ได้ทำลายกรอบความคิดด้านพลังงานแบบเดิมๆ ด้วยระบบ Tesla Solar วี สี่ ที่ทันสมัย ซึ่งมอบประสิทธิภาพการผลิตพลังงานที่ไม่เคยมีมาก่อน ถึง ยี่สิบหกจุดสี่ ซึ่งก้าวกระโดดอย่างมาก จากมาตรฐานอุตสาหกรรมที่ สิบห้า เป็น สิบแปด หลังคาโซลาร์เซลล์ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของ Tesla แต่ละตารางเมตร สามารถผลิตพลังงานได้ประมาณ สองร้อยสามสิบ วัตต์ภายใต้สภาวะที่เหมาะสม ซึ่งหมายความว่าการติดตั้งหลังคาขนาดมาตรฐาน สี่สิบ ตารางเมตร สามารถผลิตพลังงานได้สูงสุด เก้าจุดสอง กิโลวัตต์ ที่ประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งหมายความว่าสามารถผลิตพลังงานได้อย่างน่าประทับใจถึง สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อวันในสภาพอากาศที่มีแดดและ สามสิบถึงสามสิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงแม้ในวันที่ฟ้าครึ้ม ซึ่งสูงกว่าการใช้พลังงานเฉลี่ยของบ้านขนาดเล็ก ที่ ยี่สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อวันอย่างมาก นวัตกรรมที่แท้จริงของระบบนี้อยู่ที่การผสาน รวมเข้ากับ Power Plus รุ่นที่ สี่ ของ Tesla ได้อย่างราบรื่น ซึ่งมีความจุสำรองไฟฟ้า ยี่สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงอันล้ำสมัย และประสิทธิภาพการแปลงพลังงาน เก้าสิบเก้าจุดห้า เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมที่ เก้าสิบสองถึงเก้าสิบสี่ ระบบ Powerwall ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่นี้ สามารถรองรับกำลังไฟฟ้าต่อเนื่อง เก้าจุดหก กิโลวัตต์ พร้อมความสามารถในการป้องกันไฟกระชากสูงสุด ยี่สิบสอง กิโลวัตต์เพียงพอสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีความต้องการสูงเช่น เครื่องปรับอากาศเตาไฟฟ้า และแม้แต่เครื่องชาร์จรถยนต์ของ Tesla ในเวลาเดียวกัน เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งชั้นนำอย่างแบตเตอรี่บ้านของ แอล จี ขนาด เก้าจุดหก กิโลวัตต์ชั่วโมง หรือเซลล์ พี ดับเบิลยู อาร์ ของ Generac ขนาด เก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง โซลูชันของ Tesla ให้ความจุในการกักเก็บพลังงานมากกว่า สอง เท่าในราคาที่ใกล้เคียงกันในแง่ของการใช้งานจริงนับเป็นการประหยัดที่น่าทึ่งในขณะที่บ้านขนาด สองพัน ตารางฟุตในอเมริกา โดยเฉลี่ยมีค่าใช้จ่ายไฟฟ้าปีละ สองพันสี่ร้อย ถึง สามพัน ดอลลาร์สหรัฐเจ้าของบ้านขนาดเล็กของ Tesla สามารถบรรลุอิสรภาพด้านพลังงานได้อย่างสมบูรณ์อัลกอริทึมการจัดการพลังงานที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ อันซับซ้อนของระบบช่วยปรับรูปแบบการใช้พลังงานให้เหมาะสมที่สุด ส่งผลให้คาดการณ์ว่าจะสามารถประหยัดต้นทุนพลังงานได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน ถึง เก้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐใน ยี่สิบห้า ปี เมื่อคำนึงถึงการปรับขึ้นอัตราค่าสาธารณูปโภคมาตรฐาน สามจุดห้า ต่อปี ระบบนิเวศที่สามารถพึ่งพาตนเองได้นี้สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนานถึง เก้า วัน โดยไม่มีแสงแดด ในกรณีฉุกเฉิน ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญเหนือระบบสำรองแบบเดิม ที่โดยทั่วไปใช้งานได้เพียง ยี่สิบสี่ ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงบ้านขนาดเล็กของ Tesla จะทนทานต่อพายุเฮอริเคนระดับ สี่ ได้อย่างไร ในขณะที่บ้านเรือนทั่วไป พังทลายลงแนวทางที่ปฏิวัติวงการของ Tesla ในการสร้างที่อยู่อาศัยที่ทนทานต่อภัยพิบัติ ได้ใช้ประโยชน์ จากวัสดุเกรดอากาศยาน และวิศวกรรมโครงสร้างที่ทัดเทียมกับมาตรฐานบังเกอร์ทางทหาร โครงสร้างภายนอกของบ้านซึ่งสร้างขึ้นจากวัสดุคอมโพสิตคาร์บอนไฟเบอร์ความแข็งแรงสูง ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของ Tesla แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นอันน่าทึ่งด้วยความต้านทานแรงดึง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ซึ่งมากกว่าโครงสร้างเหล็กแบบดั้งเดิม ถึง สอง เท่าที่ หกหมื่น ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ส่วนประกอบวัสดุขั้นสูงนี้ช่วยให้โครงสร้างสามารถต้านทานลมแรงต่อเนื่องสูงสุด หนึ่งร้อย ห้าสิบหก ไมล์ต่อชั่วโมงพายุเฮอริเคนระดับ สี่ และแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวด้านข้างสูงสุดถึง หกจุดห้า ริกเตอร์ ซึ่งเหนือกว่าบ้านทั่วไป ที่มักได้รับความเสียหายร้ายแรงที่ความเร็วลมสูงกว่า หนึ่งร้อย ไมล์ต่อชั่วโมงความสมบูรณ์ของโครงสร้าง ยังได้รับการเสริมประสิทธิภาพด้วยระบบกระจายน้ำหนักแบบไดนามิก Dynamic Load Distribution System ที่เป็นนวัตกรรมของ Tesla ซึ่งใช้เซ็นเซอร์ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ เพื่อตรวจสอบ และกระจายแรงเค้นโครงสร้างแบบเรียลไทม์ ระบบนี้ได้รับการทดสอบที่ห้องปฏิบัติการพลวัตโครง Structural Dynamics Laboratory ของ NASA ช่วยให้บ้านสามารถดูดซับและกระจายพลังงานจนได้มากกว่าโครงสร้างแข็งแบบเดิมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฐานรากใช้ระบบปรับระดับไฮดรอลิกอันทันสมัย ที่สามารถปรับตำแหน่งของบ้านได้มากถึง สิบห้า องศาในทุกทิศทาง เพื่อชดเชยการเคลื่อนตัวของพื้นดินในกรณีเกิดแผ่นดินไหว หรือน้ำท่วม เมื่อเปรียบเทียบกับผู้ผลิตบ้านโมดูลาร์ชั้นนำอย่าง Clayton Homes หรือแชมเปี้ยนการออกแบบของ Tesla แสดงให้เห็นถึงความต้านทานแรงด้านข้างที่สูงกว่า สองจุดแปด เท่า และความต้านทานแรงกระแทกที่สูงกว่า สามจุดห้า เท่า สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดก็คือโครงสร้างขนาด สามร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางฟุตทั้งหมด สามารถเตรียมย้ายได้ภายในเวลาไม่ถึง เก้าสิบ นาทีด้วยระบบฐานรากแบบติดตั้งรวดเร็ว ซึ่งถือเป็นความสำเร็จที่ไม่มีใครเทียบได้ในอุตสาหกรรมที่อยู่อาศัยการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ของบ้าน ซึ่งพัฒนาโดยใช้ซอฟต์แวร์ Computational Fluid Dynamics แบบเดียวกับที่ใช้ในรถยนต์ Tesla ช่วยลดแรงต้านลมลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างการขนส่ง ในขณะที่ยังคงรักษาความสมบูรณ์ของโครงสร้างไว้ได้แม้บนทางหลวง ที่ความเร็วสูงสุด แปดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงเครือข่ายเซ็นเซอร์อัจฉริยะแบบบูรณาการ ซึ่งประกอบด้วยจุดตรวจสอบโครงสร้าง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จุดจะส่งการแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์ผ่านแอป Tesla Home ทำให้เจ้าของบ้านสามารถแจ้งเตือนล่วงหน้าเกี่ยวกับแรงเค้นที่อาจเกิดขึ้นของโครงสร้างได้มากขึ้นถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับระบบตรวจสอบบ้านแบบเดิม การผสมผสานระหว่างความคล่องตัวและความทนทานนี้ ได้รับการรับรองผ่านการทดสอบอย่างเข้มงวด รวมถึงการผ่านการทดสอบภายใต้สภาวะจำลองพายุเฮอริเคนระดับ สี่ ที่สถาบันลมแห่งชาติ National Wind Institute ซึ่งมีประสิทธิภาพเหนือกว่าวิธีการก่อสร้างแบบดั้งเดิม ถึง สี่ เท่าในแง่ของการคงสภาพโครงสร้าง ด้วยข้อดีทั้งหมดนี้คุณจะรู้สึกปลอดภัยกว่าในบ้านขนาดเล็กของ Tesla ในช่วงพายุมากกว่าบ้านทั่วไปหรือไม่ เพราะเหตุใด นี่คือบ้านเคลื่อนที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ แห่งแรกของโลกที่สามารถควบคุมได้อย่างไร ความก้าวหน้าครั้งสำคัญของ Tesla ในการใช้ชีวิตแบบเคลื่อนที่ผสานความสามารถในการพกพาที่เหนือชั้นเข้ากับการผสานรวม เอ ไอ รุ่นใหม่ สร้างประสบการณ์บ้านอัจฉริยะแบบไร้ขีดจำกัด การออกแบบที่ปรับปรุงตามหลักอากาศพลศาสตร์ มีน้ำหนักเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์เบากว่าบ้านขนาดเล็กทั่วไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถลากจูงได้ด้วยยานพาหนะที่มีกำลังลาก เจ็ดพันห้าร้อย ปอนด์รวม ถึง Tesla Cybertruck หรือ Model X ระบบ Smart ที่เป็นกรรมสิทธิ์นี้ใช้เทคโนโลยีช่วงล่างแบบ Active ที่พัฒนามาจากรถยนต์ของ Tesla โดยจะปรับความสูงและแรงหน่วงของรถโดยอัตโนมัติ หนึ่งพัน ครั้งต่อวินาที เพื่อรักษาเสถียรภาพสูงสุดที่ความเร็วสูงสุด เจ็ดสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง ขณะเดียวกันก็ลดการใช้พลังงานของรถลากจูงลง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับบ้านเคลื่อนที่ทั่วไป การผสานรวมระบบ เอ ไอ ที่ทันสมัยที่สุดของ Tesla อย่าง Tesla Home โอ เอส สี่ จะช่วยเปลี่ยนบ้านเคลื่อนที่ให้กลายเป็นพื้นที่อยู่อาศัยอัจฉริยะที่ทัดเทียมกับอาคารอัจฉริยะระดับไฮเอนด์ขับเคลื่อนด้วยหน่วยประมวลผลประสาทที่ออกแบบเฉพาะ สามารถทำงานได้ถึง สองร้อยสิบห้า ล้านล้านคำสั่งต่อวินาที ระบบนี้จัดการจุดควบคุมกว่า ห้าร้อย จุดทั่วบ้าน ตั้งแต่สภาพอากาศและแสงสว่าง ไปจนถึงระบบรักษาความปลอดภัย และการจัดการพลังงาน เอ ไอ เรียนรู้จากรูปแบบ การใช้งานและข้อมูล ด้านสิ่งแวดล้อมที่รวบรวมผ่านเซ็นเซอร์ฝังตัว สองร้อยสี่สิบห้า ตัว ส่งผลให้ประสิทธิภาพการทำงานดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดลดการใช้พลังงานในระบบ เอช วี เอ ซี ลง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มประสิทธิภาพแสงสว่างได้ดีขึ้น สาม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และคาดการณ์การใช้งานได้แม่นยำขึ้น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับระบบบ้านอัจฉริยะแบบดั้งเดิมจากคู่แข่งอย่าง Google หรือ Amazon Alexa โครงสร้างพื้นฐานการเชื่อมต่อมือถือใช้ประโยชน์จากเครือข่ายดาวเทียมของ Starlink เพื่อรักษาความเร็วอินเทอร์เน็ต ให้คงที่สูงสุด สามร้อยห้าสิบ เมกะบิตต่อวินาทีช่วยให้สามารถควบคุมและตรวจสอบจากระยะไกลได้อย่างราบรื่นจากทุกที่ในบริเวณใกล้เคียงไกลถึง แปดสิบ ไมล์ ระบบรักษาความปลอดภัยประสานรวมเทคโนโลยี Sentry Mode ของ Tesla เข้ากับระบบจดจำใบหน้าขั้นสูงและการเฝ้าระวังแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ให้การปกป้องระดับทหารผ่านกล้อง สี่ เค สิบสอง ตัวและเซ็นเซอร์เรดาร์ ระบบทั้งหมดสามารถควบคุมผ่านแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันแบบครบวงจรของ Tesla ซึ่งตอบสนองต่อคำสั่งได้ภายในเวลาไม่ถึง หนึ่งร้อย มิลลิวินาที ซึ่งเร็วกว่าอินเทอร์เฟซบ้านอัจฉริยะแบบเดิมถึง ห้า เท่า การทดสอบในโลกแห่งความเป็นจริงแสดงให้เห็นว่า เอ ไอ สามารถคาดการณ์และปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมได้ล่วงหน้า สิบห้า นาทีก่อนเกิดเหตุการณ์ โดยรักษาสภาพภายในอาคารให้เหมาะสมที่สุด พร้อมทั้งใช้พลังงานน้อยกว่าระบบอัตโนมัติทั่วไปถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหตุใดผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินจึงเรียกบ้านขนาดเล็กของ Tesla ว่าเป็นนวัตกรรมที่พลิกโฉมวงการที่อยู่อาศัยนับตั้งแต่ยุคสินเชื่อบ้าน เศรษฐศาสตร์ของบ้านขนาดเล็กของ Tesla ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในการเป็นเจ้าของบ้านราคาประหยัด ดึงดูดความสนใจจากทั้งนักวิเคราะห์การเงินและนักวางแผนเกษียณอายุด้วยราคาเริ่มต้นเพียง ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถูกกว่าบ้านแบบกล่องราคา ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นวัตกรรมของ Tesla ได้นิยามใหม่ของการเข้าถึงที่อยู่อาศัยด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย และประสิทธิภาพด้านต้นทุนที่เหนือชั้น เมื่อพิจารณาถึงการลดค่าสาธารณูปโภคลง สามพันหกร้อย ดอลลาร์ต่อปีเบี้ยประกันภัยที่ลดลงอย่างมากต่ำกว่าบ้านทั่วไปถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และค่าบำรุงรักษาที่ต่ำเพียง สองร้อย ดอลลาร์ต่อปีเทียบกับ สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์สำหรับบ้านทั่วไป ต้นทุนรวมในการเป็นเจ้าของตลอด ยี่สิบ ปีจะอยู่ที่เพียง แปดหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ ซึ่งลดลงอย่างน่าตกใจถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับต้นทุนตลอดอายุการใช้งานของบ้านทั่วไปที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ ข้อได้เปรียบทางการเงินยิ่งน่าสนใจยิ่งขึ้น เมื่อพิจารณาถึงการบำรุงรักษา ซึ่งแตกต่างจากบ้านทั่วไปที่ต้องเปลี่ยนระบบครั้งใหญ่ทุก สิบห้าถึงยี่สิบ ปี ซึ่งเฉลี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์ต่อรอบการออกแบบแบบแยกส่วน และส่วนประกอบระดับอากาศยานของ Tesla มีอายุการใช้งาน สี่สิบ ปีโดยต้องปรับปรุงเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ระบบบำรุงรักษาแบบวินิจฉัยตนเองสามารถคาดการณ์และป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะเกิดขึ้น ส่งผลให้ค่าซ่อมแซมเฉลี่ยเพียงเดือนละ สิบแปด ดอลลาร์สหรัฐ เทียบกับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ สำหรับบ้านทั่วไป ยิ่งไปกว่านั้น การไม่มีสินเชื่อบ้านแบบเดิม ช่วยลดภาระดอกเบี้ยลงได้ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีตามอัตราดอกเบี้ยปัจจุบัน ขณะที่คุณสมบัติการเคลื่อนย้ายของบ้าน ยังช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการลงทุนคิดเป็นมูลค่าประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ สำหรับการเก็งกำไร จากทำเลที่ตั้งสำหรับการวางแผนเกษียณอายุตัวเลขเหล่านี้โดดเด่นเป็นพิเศษ การซื้อบ้านขนาดเล็กของ Tesla เมื่ออายุ สี่สิบห้า ปีด้วยเงินสดแทน ที่จะต้องผ่อนดาวน์บ้านแบบเดิม ที่ ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐสำหรับบ้านแบบกล่องจะทำให้ประหยัดเงินสุทธิได้ สี่แสนสองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐเมื่ออายุ หกสิบห้า ปี ซึ่งรวมค่าสาธารณูปโภคที่ลดลงค่าบำรุงรักษาที่ลดลง และดอกเบี้ยทบต้นที่ได้รับจากค่าผ่อนบ้านที่ประหยัดได้ ซึ่งให้ผลตอบแทนต่อปีที่ หกเปอร์เซ็นต์ ระบบพลังงานแสงอาทิตย์และน้ำแบบบูรณาการของบ้านเพียงอย่างเดียว ก็ช่วยให้ประหยัดเงินได้เทียบเท่ากับการลงทุน สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ ที่ให้ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่ากับการจ่ายค่าซื้อบ้าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา ยี่สิบ ปีเมื่อเทียบกับผู้ผลิตบ้านขนาดเล็กรายอื่น เช่น Escape หรือ Tumbleweed แล้ว Tesla นำเสนอการผสานรวมเทคโนโลยีที่มากกว่าถึง สามจุดสอง เท่า ในขณะที่ยังคงรักษาต้นทุนต่อตารางฟุตที่ต่ำลงถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้ Tesla ไม่เพียงแต่เป็นโซลูชันด้านที่อยู่อาศัยเท่านั้นแต่ยังเป็นเครื่องมือทางการเงินที่ซับซ้อนสำหรับการรักษาความมั่งคั่งและการเติบโตอีกด้วย และ Tesla กำลังเดินหน้าพัฒนานวัตกรรมอันน่าทึ่งเพื่อการใช้ชีวิตอย่างยั่งยืนด้วยราคาเพียง ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐ สิ่งที่น่าเหลือเชื่อคือบ้านหลังเล็กหลังนี้ทำได้ตามคำมั่นสัญญาของ ElonMusk ในเรื่องการนำกลับมาใช้ใหม่ความยั่งยืน และความเป็นอิสระอย่างแท้จริง แต่นี่คือคำถามที่ผมอยากจะฝากไว้ให้คุณ นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของโลกที่เทคโนโลยีไม่ได้แค่ช่วยเหลือคนรวยเท่านั้นแต่ยังช่วยเสริมศักยภาพ ให้คนธรรมดาอย่างเราด้วย แสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่างมาดูกันว่า มีกี่คนที่พร้อมสำหรับอนาคตนี้อย่างแท้จริง และถ้าไม่อยากพลาดสิ่งที่ ElonMusk กำลังจะเปิดเผยต่อไป มาร่วมติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อติดตามช่องของเรากับผู้คนอีกกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด คนไม่ใช่แค่เพื่อสนับสนุนช่องนี้เท่านั้นแต่เพื่อให้คุณเป็นคนแรกที่รู้ข่าวคราวเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น